ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมมาเรียเช่นเคยนะฮะ กับ FIFA Online สาม นะฮะ วันนี้จะมาเปิดการ์ดนะฮะ และมีแขกรับเชิญพิเศษมาเปิดการ์ดด้วยนะฮะ คุณนิธิตนะฮะแม
ส่วัสดีครับ สวัสดีครับผม
มีโอ้โหมีเล่นมุกนะฮะ มีหัวโค้งไม้นะ จะให้ไปทำแมวเลยนะฮะอ่านะฮะ วันนี้นอกจากคุณนิธิตแล้วนะฮะ มีคุณปลาทูด้วยนะ ขอเสียงหน่อยนะฮะ
เออเออ
เบามากเลย
โอเค นะฮะ วันนี้เป็น ไอ ดี ของคุณเอิญใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไอ ดี ไหนฮะ แนะนำ ไอ ดีหน่อย
ไอดี ไอ ไอ ดี ของเออนะครับเป็น ไอ ดี ที่สอง
อ๋อ ไอ ดี ที่สองใช่ไหมฮะ
เราเราไว้เปิดการ์ดเล่นๆ
อ่า
อ๋อ นะ ชื่ออะไรฮะ เฟอร์เฟอร์บี
เฟอร์บิอุส
นี่เฟอร์บิอุสเนี่ย
อันนี้ทีมอะไรนะธรรมศาสตร์หรือเปล่า
ใช่ครับทีมมหาลัยเอง
เออ
อ๋อเนี่ย
เออ รู้สึกว่านี่ขนาดทีมนี้เล่นๆนี่แอบไปเติมตังค์มาด้วย
ไปแอบเติมตังมา แหมเราจับได้นะ อยู่ในอยู่ใน cash เหลือ
ไม่เคยเฮ้ยเดี๋ยวแม่กูว่า
เหลือ
ไม่เอา
เหลือสามร้อย cash นะฮะ
แม่กูว่า
ไม่เผื่อพี่อาร์ตฟังอยู่ไง
อ๋อ
ฝากแท็กด้วยนะครับ
โอ้โห ไปเติมตังค์ไหนแล้วแล้วแล้วว่าชาวบ้านกันเนอะไปเติมแอบเติม